โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนกันด้วยนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Story Universe นะครับผมกับไม่ได้มาเล่นเกมนะครับ ก็เราถือว่าเราก็จากกันไปนานเหมือนกันนะ มันเป็น app นะครับ ชื่อ app ว่า SuperMii หรือเปล่า Comic Avatar Maker นะครับ ซึ่งมันคือ app อะไรเนี่ยเรามาลองมาดูกันก่อนฮะ เป็นผู้ชายแล้วกัน โอเค <coughs> คล้ายๆกับเรามาแต่งหน้าตัวละครอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็สามารถเซฟได้ด้วยเหรอมั้งเราลองดูมันจะเซฟได้เปล่า มาดูกันนะหน้าผมจะเป็นแนวแนวไหนดี หน้าผมจะไม่เป็น น่าจะประมาณ มันก็ไม่ถึงกับกลมขนาดนี้นะ จะออกเรียวๆหน่อย อันนี้ก็ได้มั้ง มาดูผมครับ ผมที่ผมมีตอนนี้มันก็ไม่ถึงกับแต่จริงๆอ่ะผมของผมนะเป็นแบบนี้เลย ถ้าไว้ยาวนะ <laughs> แต่ตอนนี้มันผมสั้นอยู่ ผมจะเอานี้แหละ จะได้เข้ากับมาสคอตของ channel เรานะ ต่อมาก็เป็น โอ้มี อันนี้อะไรหนวดเหรอ ผมมีหนวดนะ หนวดก็ไม่ได้เยอะขนาดนี้ มีแบบที่มันพอดีพอดีไหม ไม่มีเลยเหรอ คือมันก็ มันเยอะไปอ่ะ มันไม่ได้เยอะขนาดนี้หนวดผมอ่ะ อันนี้เป็นหน้า expansion <laughs> หน้านี้เขาท่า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  มีดวงมีตา มีอะไรด้วยนะ แต่ตาผมก็จะประมาณ ตาประมาณไหนดี ประมาณนี้หรือเปล่า ไม่ถึงกับขนาดนี้ อาจจะประมาณนี้ก็ได้นะ หรือเปล่า แต่ปากผมไม่เคยทำปากนี้ ไม่มีความมั่นใจมาทำปากแบบนี้นะฮะ นี่ผมว่าน่าจะประมาณนี้มากกว่านะ น่าจะประมาณนี้ แต่ต้องเปลี่ยนคิ้วหน่อย เปลี่ยนคิ้ว เปลี่ยนคิ้ว คิ้วผมมันจะเป็น น่าจะประมาณนี้เปล่า มันก็ไม่เข้มขนาดนี้นะ จริงมันจะบางกว่านี้ แต่ว่าก็ทรงๆนี้แหละ มีอะไรที่มันเข้าท่ากว่านี้ไหม อันนี้นี่ โอ้โห ยาวไป ไม่ขนาดนี้ ไม่มันเวอร์เกินไป น่าจะเป็นอันนี้มากกว่านะ น่าจะประมาณนี้ แต่มันก็ไม่ถึงกับเข้มขนาดนี้ แต่มันเป็นตัวการ์ตูนเนาะจะอะไรมาก จมูกผมค่อนข้างมีจมูกนะ <laughs> แล้วจมูกเราอาจจะเป็นอันนี้ก็เป็นได้นะ เนี่ย ก็เกินไป อันนี้ มันก็ไม่ใช่ นี่หรือเปล่า อาจจะประมาณนี้ แต่มันจะหล่อเกินไปไหมมันดูหล่อจังเลย มันไม่ใช่ความจริง ความจริงเราไม่ได้หล่อขนาดนี้ นี่อะไรหนวดล่ะ เหมือนหนวดเลย จมูกมันยาวไปไหม ไปดูที่จมูกใหม่อีกรอบดิ เขารู้สึกว่าจมูกมันจะยาวไป โอ้ผมก็ไม่ได้โด่งอะไรเวอร์วังอะไรขนาดนี้ ต้องมาดูที่จมูกใหม่อีกรอบฮะ เอาเป็นแบบพอดีพอดีดิ พอดีพอดี ไม่ต้องเวอร์แต่เมื่อกี้จมูกมันเวอร์วังมาก แบบโด่งเกิน มันจะดูหน้าตาหล่อเหลาเอาการเกินไปไหมเนี่ย ถามจริง ไปดูที่หูฮะ ผมเป็นคนค่อนข้างหูกลางนะ เป็นอันนี้แล้วกัน โอเค โอ้นี่ไงหนวด นี่เจอแล้วเจอแล้ว อ้าว นี่แหละ นี่แหละ ช่างเหมือนตัวจริงเสียเหลือเกิน แค่หนวดนะ นอกนั้นไม่เหมือนละ โอ้โห มีสัญลักษณ์ มีนู่นนี่นั่นด้วย โอ้โห ไม่เอาแล้วกัน โอ้ยตรงนี้มีแว่นตานะฮะ จริงๆผมก็ใส่แว่นนะเวลาเล่นคอม แว่นผมจะเป็นทรงเนี้ย <laughs> โอ้ มีชุดครับ ชุดผมชอบใส่ มีชุดไอรอนแมนด้วยนะ ใส่ชุดอะไรดี ชุดมันไม่ต้องฟิกก็ได้มั้งว่าต้องเป็นแบบเหมือนตัวจริง แต่ตัวจริงผมก็ไม่ได้ดูหล่อขนาดนี้นะ อย่างงี้ก็ได้ ดูเคร่งขรึม สีดำ แต่เสื้อมีเยอะมากเลยฮะ ผมว่าเสื้อมีเยอะมากเลยนะ เพื่อนลองโหลดมาแอดเล่นดูนะ ก็จะมีทิ้ง Link ไว้ที่ด้านล่าง ไม่รู้ว่ามี iOS หรือเปล่านะ ผมใช้เพราะผมใช้ Android มีอะไรอีกไหม เฮ้ย มีพวก accessory เลยฮะ มีพวกหมวก แต่ผมไม่มี ผมไม่ค่อยได้ใส่ แต่จริงผมก็ใส่หมวกนะ พวกหมวกแก๊ปอะไรเงี้ย ใหญ่มาก โอ้โห มีแบบนารูโตะด้วยนะ มีหมวกลายทหารนะ เพราะผมชอบใส่หมวกลายทหาร เฮ้ย นี่อะไรอ่ะ เย็ดเค <laughs> ร้ายกาจมาก มีแบบถือโปเกบอลไหม โอ้โหแต่ดาบนี้เท่มากฮะ โอ้โห นี่มันเท่มากเลย ใช้ไม่ได้ มันใช้ได้อยู่ แต่เราไม่เอานะ อันนี้คืออะไร โอ้ เปลี่ยนข้างหลังได้ด้วย จัดไป มีธงชาติไทยไหม มีธงชาติด้วยนะ ไม่มีธงชาติไทยเหรอ เอ้ย นี่ดีกว่า นี่ดีกว่า เข้าท่า เข้าท่า เฮ้ย เข้าท่าว่ะ เอาเรื่อง เอาเรื่อง เอ้ย อันนี้สวยว่ะ อันนี้สวย เอ้ย เอาเรื่องว่ะ ค่อนข้างมีให้แต่งหลากหลายเลยนะฮะ โอ้ <laughs> ถ้าเกิดเป็นแบบเป็นโปเกบอลจะดีมากเลยนะตรงนี้ แต่ไม่มีไงประเด็น นะถ้าใช่ไหมถ้าเป็นโปเกบอลจะแหลมเลย เออถือร่มดีกว่าถือร่ม มันยังมาเยอะจังเลยโอเคลอง save ดูว่า save ได้ไหม อ้าว save แล้ว image ไปอยู่ตรงไหนล่ะทีนี้ save แล้วไปอยู่ตรงไหนล่ะทีนี้ โอ้พอเราแต่งเราจะได้ของใหม่มาอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ โอ้ นี่อะไรฟรีขึ้นมาฟรีอะไร โอ้มีแบบว่าเก็บอ c เซสซอรี่ต่างๆได้ด้วยครับ บะสุดยอดจริงอันนี้อะไรตำราเวทอะไรเนี่ย โอ้โห เราสามารถมาแต่งหน้าคนอะไรพวกนี้ได้ด้วยเหรอ เยอะมากเลยฮะ ถ้าเราแต่งเหมือนใครนี่มันจะมาเพิ่มในนี้หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะ อันที่สองคืออะไร โอ้สามารถ login อะไรอย่างนี้ได้ด้วยครับ shop นี่ล่ะ อาจจะเป็นพวก accessory อะไรพวกนี้ให้เราซื้อหรือเปล่าโอ้เป็นนี่ฮะมีโคนัน โนบิตะนามิ อันนี้อะไรนะชื่ออะไรลืมละ นารูโตะก็มีครับ โอ้โหมีไซย่าแมนนะครับ โอ้โหสแลมดังก็มา บักกี้ก็มาครับโอ้โหมียันนักเตะแข้งสายฟ้าซึนะก็ยังมาโอ้โหสุดยอดจริง นงนามุงนามิอะไรมาหมดครับมีไอเทมด้วย ไอเทมโอ้โหมีหมวกยันเซนไซย่าครับสไปเดอร์แมนก็มีอาราเล่ก็มา นารูโตะมาหมดครับเอสคอนนี่คืออะไร เว้ยสามารถรับได้ด้วย อ๋อ ถ้าเราติดตั้งเราถึงจะได้ใช่ไหม <laughs> และไอ้กล่องของขวัญนี่คืออะไรอ๋อต้องไปซื้อครับ โอเคผมก็มารีวิวเท่านี้แหละนะแต่ก็ยังงงๆอยู่ว่ามันเป็นอะไร ว่าอะไรคืออะไร ดูเหมือนจะสามารถคุยกันได้ด้วยนะผ่าน app อะไรไม่รู้เนี่ย นี่ไง ของผมมีรูปที่เซฟเอาไว้แล้ว ไม่รู้ว่าเอาออกไปใช้ได้หรือเปล่านะเนี่ย อยากรู้ว่ามันจะเอารูปนี้ออกไปใช้ด้วยได้หรือเปล่าน่าจะใช้ได้นะเห็นไหมเพราะว่า มันขึ้นเป็น2016วันที่12เดือน3เอ๊ะวันที่3เดือน12 2016ตอน 10:36 เห็นป่ะผมคิดว่ามันน่าจะมีแน่ๆนะใครรู้อะไรก็บอกกันได้นะครับว่าได้หรือไม่ได้นะ ก็มารีวิว app แค่นี้แหละโอเคไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับโอเคครับผมใครที่ชอบนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย